สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HomeCooking by Orn ค่ะ วันนี้ออนจะพาทำอาหารฝรั่งนะคะ เป็นสเต้กเนื้อกับมันฝรั่งบดค่ะ ขั้นตอนแรกก็มาทำในส่วนของมันฝรั่งก่อนนะคะ เราก็หั่นปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆนำมาต้มให้สุกค่ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำเกรวี่นะคะ ใส่ผงเกรวี่สำเร็จลงไป ใส่ผงไก่ลงไปในน้ำอุ่น แล้วก็คนผสมเตรียมไว้ก่อนค่ะ ต่อมาก็คือมันฝรั่งเราก็ต้มสุกแล้ว เราก็นำมากรองน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำมันฝรั่งบดกันค่ะ เหล่านี้คือส่วนของผักที่เราจะเสิร์ฟกับสเต็กของเรานะคะ ก็มีแครอทบรอกโคลีแล้วก็ถั่วค่ะ มาทำในส่วนของมันบดกันเลยค่ะ ก็คือมันบดใส่เนยลงไป ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็บดให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมนมจืดเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มันเป็นครีมข้นนะคะ มันฝรั่งบดก็จะเป็นครีมข้นแบบนี้ค่ะ ต่อมาวันนี้เราจะเสิร์ฟกับเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ ก็นำเฟรนช์ฟรายมาทอดนะคะ ในน้ำมันร้อนค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็จะเหลืองกรอบแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาพักน้ำมันให้สะเด็ดก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปเสิร์ฟนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองน่าทานไหมคะต่อมาเราจะมาทำในส่วนของเนื้อเนื้อวัวกันนะคะ ก็ในกระทะร้อนๆเราก็ใส่เนยลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วเราจะทำให้เนื้อเราสุกนะคะ โดยการเอาไปทอดกับเนยค่ะ วันนี้จะใช้ในส่วนของ Eye fillet นะคะ สองชิ้นนี้น้ำหนักก็ประมาณสี่ สี่ร้อยกรัมค่ะ แล้วก็เราใส่เกลือลงไปเล็กน้อยทั้งสองด้านนะคะ ก่อนเราจะนำไปทอด เนื้อ Eye fillet นี้เป็นเนื้อที่มีความนุ่มแล้วก็ละมุนลิ้นมากค่ะ เวลาเราทานก็จะอร่อยมาก เวลาเราทอดเราจะไม่ทอดนานนะคะ เพราะว่ามันจะแข็งแล้วจะทำให้เนื้อกระด้างค่ะ so ออนก็จะทอดในลักษณะ สาม นาทีต่อด้านนะคะ เราจะไม่ทำนานค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ประมาณ สาม นาทีเราก็จะมาพลิกกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านนอกจะเป็นเกรียมๆนะคะ แต่ด้านในด้วยความหนาของเนื้อนะคะ ด้านในก็ยังจะเป็นแบบนุ่มๆ เป็นสีชมพูอยู่ค่ะ ก็ทอดต่ออีกสามนาทีนะคะ อีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะยกออกไว้ค่ะ พอเนื้อได้ที่แล้วเราก็ยกออกไว้ เราจะมาทำในส่วนของน้ำเกรวี่นะคะ น้ำเกรวี่ที่เราผสมไว้เมื่อกี้เอามาใส่ในกระทะได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปจนน้ำเกรวี่เราได้ที่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เสิร์ฟเนื้อแล้วก็มันบดแล้วก็ผักนึ่งที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็มีบรอกโคลีแครอทแล้วก็ถั่วตามใจชอบเลยค่ะ อยากทานผักอะไร แล้วก็มี French frาย ด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราจะราดด้วยน้ำเกรวี่นะคะ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วค่ะ สำหรับสเต็กเนื้อของเรา โรยหน้าเล็กน้อยด้วยเกลือสีชมพูแล้วก็พริกไทยค่ะ นี่ค่ะหน้าตาสเต็กเนื้อของเรา น่าทานไหมคะ ไหนไปชิมกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะหั่นให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือพิงค์เป็นข้างในเป็นสีชมพูนุ่มน่าทานไหมคะ ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการทำสเต็กเนื้อ ง่ายๆเลยค่ะ อร่อยมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HomeCooking by Orn ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ